うとしちょるのう。
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ
エースは俺が助ける。
วันนี้เขามีอะไรกัน เห็นในกลุ่มนี่เฮฮากันใหญ่เลย วันนี้มีอะไร นี่วันนี้มีพลเรือเอกเข้านะครับ เป็นพลเรือเอกที่จะเป็นจอมพลในอนาคต ดูแค่นี้ก็น่าจะรู้นะครับว่าเป็นใคร
白ひげは所詮千の時代の。
ลุงตู่ของเรานั่นเอง <laughs> ไอ้เหี้ย ลุงตู่แห่งโลกวันพีซ เหลือคาอิดุ หมาแดง ใช่ปะ เขาเรียกกันหมาแดงปะ เออ ใช่แหละ วันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ สุ่มตามหาลุงตู่กัน เห็นในกลุ่มเขาสุ่มกัน โห สี่สิบใบออก ห้าสิบใบออก ไม่รู้ผมจะกี่ใบออก
白ひげは所詮千の時代の敗北者じゃけ。
แต่เขาว่าโหดมาก สกิลดีมารัวมาก วันนี้มาสุ่มกาชา ลุงตู่อย่างเดียวนะครับ หรือจะรีวิวด้วยดิ เออ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปสุ่มกันเลยดีกว่า ผมมีตั๋วทองอยู่ สี่สิบเก้า ใบนะครับ แต่มีผลทองอยู่ หมื่นสอง กว่าๆ คือมันต้องออกมั่งเนี่ย ขออย่า แปดสิบเก้าสิบ ใบพอ เป้าหมายวันนี้ ขอสัก ไม่หวัง สี่สิบ แล้วกัน ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้ โอเค ไปเลย สิบ ใบแรก อื้อหือ เขียนอะไรดี เขียนนี่เลย ออกสิบใบโชว์ดิ เหี้ยเอ้ย กูกราบเลยออกสิบ เฮ้ย ตัวแรก ได้เอสว่ะ
私の名は
เฮ้ยทรงไอ้คิงออกตัวแรกเลยครับ
ソゲキング。
โอ้ เขียนชื่อนี้ทรงไอ้คิงออกตัวแรกเลย เอาไปลองกันได้นะครับ ผมว่ากดข้ามไปเลยเปล่าวะ เออ เสียเวลาวะ ไปแล้วสิบใบ รอบต่อมายี่สิบครับ เขียนอะไรดีอะ ไม่รู้เขียนอะไรวะ มั่วๆไปแล้วกัน จึ๊บจึ๊บอื้อหือนามิ ไม่มีลงตู้ว่ะ
俺は。
ลงตู้ออกยากว่ะ ถึงว่าเขาไล่กันเท่าไหร่ก็ไม่ออก ไปสามสิบ สามสิบแล้ว วาดอะไรดีอะ ใครมีสูตรวาดอะไรไหม วาดเหมือนลูฟี่วาดแล้วกัน เหมือนป่ะ ไม่ออกอ่ะ อืม เครียดเลยคลิปเลย ไป สี่สิบ เนี่ยผมเห็นในกลุ่มเขาสี่สิบใบออกกันเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ผมจะดวงดีหรือเปล่า ผมว่าคงคงไม่แหละ ผมแม่งดวงเหี้ยมาก ออกไหม ไม่ออก
海賊王に。
เครียด เครียดมากๆ สำหรับเกมนี้นี่ตั๋วทองหาเก็บยากมากนะครับ มันก็ พูดไงดีอะถ้าเป็นพวกแบบมือใหม่เล่นมันก็เก็บไม่ยากหรอกครับ แต่ถ้าแบบคนที่ เล่นนานๆนะว่า จะรู้เลยว่าเก็บยากมาก หากว่าจะเก็บได้แต่ละใบนี้ เมื่อกี้ไปเท่าไหร่แล้วนะสี่สิบป่ะ อืม ซื้อไปแลกไปสามสิบเอ็ดอัน จะออกไหมเนี่ย ไป มาต่อเลย ห้าสิบใบแล้วครับ สูตรเดิมครับ ต้องลองต้องลอง ถ้าออกนี่เฮเลยนะ ไม่ออกว่ะทุกคน หกสิบใบอะไปหกสิบก็หกสิบวะ ไอ้เหี้ยกูมันจะไม่มีดวงกับเขาเลยเหรอวะ โอ้ย โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> มันไม่ดีมันไม่ดี โอ้โห หกสิบแล้วยังไม่ออกเลยอะทุกคน เจ็ดสิบป่ะ โอ้ ทำไม คนในกลุ่มมันดวงดีกันจังวะเฮ้ย กูมันดวงเหี้ยอยู่คนเดียววะ โอ้โหทุกคน เจ็ดสิบก็ยังไม่ออก อ้าว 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 ปกติ ถ้าได้ตัวใหม่มันจะมีแบบการแจ้งเตือนเด้งขึ้นตรงนี้ไม่ใช่เหรอทุกคน นี่เจ็ดสิบใบออกเลย โอ้โหแต่มันก็เยอะอยู่นะเจ็ดสิบเป้าหมายเราห้าสิบหกสิบใช่ไหมเกินมาสิบใบก็โอเค โอ้โหอดดูฉากออกเลยอะ เออก็ไม่เป็นไรแล้วมั้ง โอ้แต่ก็ได้แล้วว่าโอ้โหนี่กรอบ กรอบลาวาวะเฮ้ย ยังเฟี้ยวอ่ะ ไปก่อนเราไปก่อน กรอบลาวาวะเฮ้ยไหนขอดูกล้องหน่อยสิ เอาจ้า เปลี่ยนรูปด้วย มองยังไงก็ลุงตู่ชัดๆ <laughs> มันเหมือนจริงๆนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่ครับคนที่ฆ่าเอ็ด ทำให้เอ็ดกลายเป็นโดนัท
実に空虚な人生じゃありゃせんか。
เฟี้ยว สุดๆลาไปก่อนลาไปก่อน จะรีวิวด้วยดีไหม
その日は必ず来る。
เอาไงดี นั่นสิอัพอัพไปก่อนแล้วกัน
ドラゴンの息子よ。
มีอะไรใส่ให้หมดครับ ได้เท่าไรก็เท่านั้นนะ มีเท่านี้ ไม่น่าพอ ตอนนี้ผมเวลแปดสิบเจ็ดนะครับ โอเค เต็มแล้วหมดแล้ว อ่ะไปก่อนละกัน
とんだ腰抜けの集まりじゃのう、白ひげ海賊団。
เอาเท่าที่มีครับ ตอนนี้มีเท่านี้
わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。
เสียดายว่ะผม ผมอยากได้แบบ สามพลเรือเอกไปลง พี วี พี มากเลย
わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。
แต่ผมมัน มาเล่นมาไม่ทัน สองพลเรือเอกคนแรกที่มา ผมเพิ่งมาเล่นตอน มอโก้เข้านะครับ
嬉しいんだ。
ตั้งแต่มอโก้เข้าก็เก็บมาทุกตัวเลย พยายามสุ่มให้เยอะที่สุด
何も得ず。
อืมฮึ เอาไปเอาไป โหผมเห็นเขารีวิวกันในกลุ่มนี้แบบ เล่นมันมากโกงจัดจัด skill นี่บึบ กดกันไม่ทันเลย skill อืม พอไหมเนี่ยนี้ พออยู่วะ เอาไปก่อนเอาไปก่อน โหไม่น่าพอละน่าจะปั่นแค่นี้ ตอนนี้ได้เท่านี้ครับ อ่าเรา ไปรีวิวสักนิดก็ได้ สักนิดสักนิด โอ้โหมันเท่จริงๆเว้ยเฮ้ย คุ้มไหมก็เจ็ดสิบใบที่เสียไป ให้ดูก่อนนะครับ ต่อยเป็นไง มีลาวากระเซ็นนิดหน่อย เฮ้ยเทอยู่เทอยู่ เฮ้ย มันมีปล่อยลาวาไปสามอันข้างหน้าเห็นปะ ใช่ปะ เอ้ยมันมีมือเป็นลาวาขึ้นมาด้วยเว้ยเออใช่ไหมเท่ว่ะ ไหนไหนลอง skill หนึ่ง อ๋อ skill หนึ่งเป็นการพุ่งเข้าไปต่อยนะครับ ลอง skill เสริมของ skill หนึ่ง
次はお前じゃ。
อืมเท่อยู่นะ skill สองอ่ะ
乗ら。
อุ้ยอุ้ย เฟี้ยวจ้าด ไหน skill เสริมสอง
わしが逃がさんよ。
เป็นการ กลายร่างเป็นลาวาพุ่งไป ได้อยู่นะ มี stack ให้เก็บด้วยนะ ไหนลอง ultimate โอ้โห ไอ้เชี่ยแม่งเดินอย่างเท่ เดินเข้าไปต่อย <laughs> เดินไปแบบช้าๆ slow slow ด้วยนะ เฮ้ยถ้ากด ulti แล้ว skill หนึ่งกับ skill สองมันเปลี่ยนไปด้วยนะ ทุกคนเห็นปะ เนี่ยเป็นรูปหมาละตอนแรกมันเป็นรูปแบบพุ่งเข้าไปต่อย ไหนไหนลอง เฮ้ยทุกคนเห็นเห็นหมาปะ กลายเป็นหมาแดงอ่ะ เออ เออเดี๋ยวเราทำให้ดูไหมเผื่อทุกคนไม่เห็นเนี่ยเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วเห็นไหม skill หนึ่ง เนี่ยมันเป็นมันเป็นหมาเว้ย <laughs> มันเป็นหมาพุ่งลงไปกัดเลย ลองลองอันนี้ skill สองเปลี่ยน มันก็ เหมือนมันจะใหญ่ขึ้นปะ เออมั้ง นั่นเนี่ย <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องครับ อย่าอย่าคนเลย skill เสริมมา เป็นการขว้างลาวาไปนะเฮ้ยมีมีระเบิดตอนท้ายด้วยเว้ย อื้อหือ น่าจะเล่น พี วี พี นะ
わしが逃がさんよ。
เนี่ย เชี่ยแม่งเท่ว่ะเหมือนมันเหมือนมุดดินเลยนะ ไหนลอง skill เสริมอีกอันนี้ skill ช่วย โอ้โหอันนี้มุดดินของแท้เลยครับ เป็นไง เดี๋ยวนะอีกครั้งนึงอีกครั้งนึงเดี๋ยวลองมุดถอยหลังได้ปะ ไม่ได้ปะ แม่งไปข้างหน้าอย่างเดียว เออมันไปข้างหน้าประเภท อ๋อ เนี่ยถ้าเราไม่ได้กดไอ้ ultimate อะ skill สองมันจะเป็นวงเล็กๆใช่ไหม อ่าจำไว้นะจำไว้นะมันจะเป็นวงเล็กๆเดี๋ยวพอเราลองกด ultimate skill สองมันเปลี่ยนนะครับ เรากด skill สองอีกทีนึง เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นเห็นป่ะทุกคน ใช่แหละ เออผมคิดว่าใช่แหละ แต่มันเท่จริงนะ ลุงตู่มันเท่ชิบหาย รักลุงก็วันนี้นะ ลอง ultimate cutscene กันสักทีไหม จัดดิวะอะไรอะ เป็นไง เฮ้ยท่านี้มันในสงครามมารินฟอร์ดนี่หว่า เขาเรียกอะไรนะ ดาวตกแมกมาเหรอ เออนั่นแหละคล้ายๆอย่างนั้นแหละ ดาวตกแมกมาเลย เฮ้ยแต่มันเท่จริง ผมว่าเหมาะเลยนะเล่น พี วี พี น่าจะเล่นมันมาก โอ้ผมชอบ skill นี้มากเลย มันเดินเข้าไปต่อยแบบเท่ๆเลยอ่ะเดินช้าๆเนี่ยโอ้โห แม่งเท่จริงว่ะ อยู่ดำดินเหรอ อ่ะ ลองคิดนะครับถ้าสมมติเล่น พี วี พี แล้วเขา ปล่อย skill มาแล้วเรา skill ดำดินหลบ แม่งเท่มาก พุ่งออกมาไปต่อยอย่างเงี้ย สวนน่ะ หล่อเลย ก็ วันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ มาสุ่มให้ดูเฉยๆแล้วก็มารีวิวนิดๆหน่อยๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากครับ อย่าถือสาจากอะไรผมเลยนะ <laughs> วันนี้ผมเพิ่งเริ่มทำด้วย ก็ ถ้าชอบให้ผมทำแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ